Traffic Channel T V Online.
งานบุญใหญ่ถวายผ้ากฐินวัดนันทาภิรตารามตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณรัชนีโคตรโยธา ประธานใหญ่กฐินสามัคคีพร้อมด้วยครอบครัวและคณะญาติธรรมกัลยาณมิตร ที่วัดนันทาภิรตารามโดยมีพระปลัดสุนันท์กิจจากาโรเป็นเจ้าอาวาสวัด สำหรับการทอดกฐินเป็นประเพณีที่สำคัญของพุทธศาสนิกชนที่นิยมกันมาตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงกลางเดือนสิบสองเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนานตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนภายใต้วิถีพหุวัฒนธรรมการทอดกฐินคือการนำผ้ากฐินไปวางไว้ต่อหน้าพระสงฆ์อย่างน้อยห้ารูปแล้วให้พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์นั้นเป็นเอกฉันท์ให้เป็นผู้รับกฐิน การจัดงานในครั้งนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พุทธศาสนิกชนมาร่วมกันที่ศาลาผู้คนหลั่งไหลกันไปอย่างมากมายเต็มลานวัดไปหมด นอกจากพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ยังมีผู้ที่ใจบุญใจกุศลได้นำอาหารข้าวหวานมาร่วมทำโรงทานเพื่อให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้รับประทานกันอย่างมากมาย จำนวนไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ โรงทาน ทุกคนร่วมกันรับประทานอาหารด้วยความอบอุ่นใจอิ่มท้องสุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับ เมื่อได้เวลาอันสมควรผู้เข้าร่วมงานกฐินได้รวมตัวกันที่ศาลาเพื่อร่วมกันแต่งองค์กฐินโดยมีประธานหลักคือคุณรัชนีโคตรโยธาจัดตั้งนำขบวน มีรองประธานพร้อมด้วยกัลยาณมิตร เดินขบวนไปยังพระอุโบสถเพื่อฉลององค์กฐินวนรอบอุโบสถ บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มความปลื้มปิติและสนุกสนานไปด้วยกัน โดยมีดนตรีนำหน้าขบวนบรรเลงไปตลอดเส้นทาง เมื่อวนรอบพระอุโบสถเป็นที่เรียบร้อย ขบวนได้เคลื่อนไปที่ศาลาเพื่อเตรียมถวายผ้ากฐิน ในระหว่างรอที่ศาลายังมีกฐินสามัคคีจากที่ต่างๆมาร่วมกันทำบุญกับปลัดสุนันท์กิจจการโรอย่างไม่ขาดสาย และช่วงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาญาติโยมได้ร่วมกันจัดอาหารข้าวหวานเพื่อถวายเลี้ยงพระเพล หลังจากนั้น เสร็จพิธีร่วมกันทำบุญกรวดน้ำ และเป็นพิธีการถวายกฐินโดยท่านพระปลัดสุนันท์กิจจการโรเป็นตัวแทนคณะสงฆ์เป็นผู้รับผ้ากฐินโดยมติเอกฉันท์ ในโอกาสนี้ คุณรัชนีโคตรโยธา ประธานองค์กฐิน ได้ถวายเช็คเพื่อร่วมทำบุญในครั้งนี้จำนวน ห้า ล้านบาท และจัดหาลิเกกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัน มาร่วมกันฉลองกฐินในครั้งนี้ อีกจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท พร้อมด้วยญาติโยมได้ร่วมกันทำบุญอย่างมากมาย ท่านเจ้าอาวาสวัดนันทาภิรตาราม พระประหลัดสุนันท์กิจจการโร ได้มอบของที่ระลึกกับประธานกฐินที่ได้ร่วมกันในครั้งนี้เป็นอันเสร็จพิธี จอกจากนั้นในเวลาค่ำคืน ผู้คนจากบ้านใกล้บ้านไกลบ้านเหนือบ้านใต้ มาร่วมกันชมลิเกกุ้งสุธิราช เพื่อเป็นการฉลองงานกฐินในครั้งนี้อย่างล้นหลาม
อยู่บางบางก็นั่งไม่ได้อยู่บางไกลแล้วก็ไม่มีสิทธิ์อยู่บางพกพระพระเป็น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 บางบางโพ อยู่บางซื่อก็มือไม้อ่อนอยู่บางฟ้าแสนทอดจะโกอยู่บางไทยแล้วไปบางโพอยู่บางคนไม่รักเป็น อยู่บางน้ำพลาจะหมดจะอยู่บางพวกยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักก็เลยรักใครอยู่บางไหนก็ยังบางโพ อยู่บ้านนาที่บางเสือกันมา ใจไว้จะไม่ใจ อยู่บางนาก็จะกลับบางโพอยู่บางห้องก็จะกลับบางโพ อยู่บางอ้อก็กลับบางโพอยู่บางพลีก็กลับบางโพ เอ้ยคิดถึงบางโพ พี่ออยพี่ออยถุงมาจากไหนอ่ะ เอาใจแม่ยกหน่อย
ครับขณะนี้คุณรัชนีโคตรโยธานะครับ ประธานมหากฐินนี้นะครับ ก็ได้ทำพิธีจุดเทียนธูปครับ
ไม้ประธานได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วนั่นเองนะครับ ครับตอนนี้นะครับ ทางเจ้าภาพ ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับตั้งจิตให้เป็นกุศล ในการตั้งใจฟัง พระพุทธเจ้าเจริญพระพุทธมนต์ไทย ต่างก็กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปุสุงรัตนทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเว ระมณี
ธัมม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตั้งใจครับ อิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนะ
อยู่อย่างสบายใจ เจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอ แต่ง ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยแล้ว โอ้นั่งอยู่ตรงนู้นทั้งนั้นเลย ถึงน้องอยู่ฝั่งขนองใจผมที่ก็ไปฟันพี่ก็ว่ายน้ำไปก็ภูมิใจทุกคืนทุกวัน สัญญารักกัน รักกันด้วยใจ โอ้ ไปเลยไปเลย โอ้โห พี่เคยพี่เคยว่ายน้ำขับของใจหาของของของ ของด้วยความใจ รักความอุราพี่ว่ายน้ำมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาใจใจความรักดี เอาบ้านพี่ฝั่งนี้แม่ก็รอเมตตาว่ายน้ำมาหาพี่สักที ถึงมามาสิ บอกรักกันรักไป เอาลุกลุก ขอบคุณที่รักษาและใจที่รักที่รักระดับปีและเป็นกำลังใจให้งานการแสดงของ เตไทย ทวีปชัยนรงค์วงศ์เทวัง ประสักนักล่า ข้าเทวลินิสัย สา ดิษ โดดเด่น ขอทำสงคราม ตามข้าเข็นแผ่นดิน ได้เห็นใจหาย เราเป็นนักสู้ เคียงคู่กษัตริย์ ไม่เคยจะขัดคัดค้าน เราคอยดู อยู่รอบด้าน ไม่มีวัน
ให้มันรับให้หนำใจเลยเราจะนั่งดูให้
เกิดเป็นลูกผู้ชายย่อมจะต้องมีฝีไม้ลายมือ สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้เป็นแม่ กำลังมั่นคง
แหม ใจเย็นๆ
กำลังสนุกมือเลยท่านแม่
ไม่
เขตเศษคนใครมีคนว่าข้าอย่าคิดอาเลีย ขัดขืน ไอ้ที่คิดโต้แย้งจะหมดแรงยืนพวกกู คือคลื่นลูกใหญ่ จะยึดแผ่นดินถิ่นเมืองด่าน หากใครดื้อด้านเข้ากู มึงคงหมดสิทธิ์ที่คิดจะสู้ ไม่ได้คิดสู้ ไทย ต้องการยึดถิ่นแผ่นดินทองให้ความก็ต้อง ถึงตายดำ จิตมโนและสำนึก บัดนี้ผู้เป็นแม่ตายไปต่อหน้าต่อตา
ศัตรูมันกล้า สร้างเวรกรรม
Traffic Channel T V Online.